สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่โอ้ยบักปอบมึงเอ้ยแล้วมึงสิบวชนะสิแตกแดกห้าหยังเนี่ยแฟนบอลโคลอมเบียที่ต่อยดาวิเวสที่แท้เป็นนักบวชนะครับโอ้กูละเมิดมึงสิบวชเนี่ยยังจะอารมณ์ร้อนปะนี่พ่อแม่พี่น้องนักบวชโคลอมเบียนะครับผู้ต่อยดาวินมูเยสกล่าวขอโทษต่อการกระทำครั้งนี้ที่ขาดสติแล้วนะฮะเหตุการณ์ความรุนแรงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันฟุตบอลโกปาอเมริกานะครับเมื่อนักบวชชาวโคลอมเบียผู้หนึ่งซึ่งเป็นแฟนบอลตัวยงของทีมชาติโคลอมเบียได้ก่อเหตุทะเลาะวิวาทและชกต่อยกับดาวินเยสกองหน้าชื่อดังของทีมลิเวอร์พูล หลังจากการตรวจสอบนะครับโอ้โหท่านผู้ชมครับรู้ไหมครับว่าคนที่ต่อยกับดาวินเยสเนี่ยเป็นนักบวชนะฮะ โดยก็เป็นนักบวชที่ก่อเหตุได้ออกมาแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการกระทำที่ขาดสติของตนโดยกล่าวว่าเป็นผลพวงมาจากอารมณ์ชั่ววูบและอินกับการแข่งขันมากจนเกินไปเขาได้กล่าวขอโทษต่อนูนเยสและแฟนบอลทุกคนและศาสนจักรที่เขาสังกัด ผมรู้สึกละอายใจเป็นอย่างมากต่อการกระทำที่ไม่เหมาะสมนี้นักบวชกล่าวในฐานะผู้ที่ควรเป็นแบบอย่างที่ดีผมกลับทำผิดพลาดอย่างร้ายแรงผมขอโทษต่อทุกคนที่รับผลกระทบจากการกระทำของผมและผมสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกแต่ด้านดาวิน นูเนซและสโมสรลิเวอร์พูลได้ออกมาแสดงความเข้าใจและให้อภัยต่อนักบวชโดยเน้นย้ำว่าฟุตบอลควรเป็นกีฬาที่สร้างความสามัคคีไม่ใช่ความรุนแรงเหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจแก่แฟนบอลทุกคนควบคุมอารมณ์และแสดงออกอย่างมีสติแม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดเพื่อให้ฟุตบอลเป็นกีฬาที่สร้างความสุขและความสามัคคีอย่างแท้จริง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับยังไม่มีบทลงโทษนะครับระหว่างดาวินเยสกับนักบวชผู้นี้นะฮะเนื่องจากว่ากำลังสืบสวนอยู่นะฮะแต่สถานการณ์ก็คลี่คลายลงไปหลังจากที่นักบวชได้ออกมากล่าวขอโทษนะฮะโอ้โห สิบวชหาสิแตกยังงับอารมณ์เจ้าของไปอยู่พ่อแม่พี่น้อง สตีฟ วานอกอดีตนักเตะลิเวอร์พูลเลือกดาวรุ่งที่เขาคิดว่าเหมาะสมที่จะเข้ามาแทนที่โมเมดซาลาห์ในถิ่นแอนฟิลด์ แม้ว่าโมซาลาห์จะอายุ 32 ปีแล้วแต่เขาก็ยังคงเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูลโดยยิงไปถึง 25 ลูกและ 14 แอสซิสต์ในฤดูกาลที่แล้วแต่สัญญาของซาลาห์กับทีมจะหมดลงในปี 2025 และยังไม่มีข่าวคราวเรื่องการต่อสัญญาใหม่แม้ว่าโมซาลาห์บอกว่าเขาจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 แต่ก็ยังมีข่าวลือเรื่องการย้ายไปร่วมทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย ไม่ว่าโมจะไปเมื่อไหร่ลิเวอร์พูลก็ต้องหาคนใหม่มาแทนแต่การหาคนมาแทนที่นักเตะที่ยิงได้ถึง 211 ประตูจาก 389 นัดไม่ใช่เรื่องง่ายๆ สตีเฟนวอร์น็อกนะครับบอกกับเบวิเทอร์ว่าเขาอยากเห็นจามัสโมเซล่าดาวรุ่งจากไบเยิร์นมิวนิกเข้ามารับช่วงต่อจากโมซาลาห์ถ้าจะเอาใครสักคนมาแทนที่โมต้องเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่เก่งกว่าแต่ต้องเป็นคนที่ช่วยเพิ่มพูนมูลค่าให้กับลิเวอร์พูลได้เหมือนกับที่โมทำวอร์น็อกกล่าวเราไม่ได้มองไปแค่ฝีเท้าของโมแต่เรามองถึงความนิยมชมชอบทั่วโลกที่เขานำมาสู่ลิเวอร์พูลและทำให้สโมสรเป็นที่รู้จักในแอฟริกาซึ่งสิ่งนี้ต้องนำติดตัวมาด้วยเราไม่รู้ว่ามันจะสร้างรายได้ให้กับทีมเท่าไหร่ ด้วยเหตุผลนี้ผู้เล่นที่ผมชอบดูมากก็คือจามาส มูเซล่าผมชอบดูเขาเล่นมากนะไม่รู้ว่าไบเยิร์นมิวนิกจะยอมขายเขาหรือเปล่าแต่ถ้าลิเวอร์พูลกำลังมองหาคนที่จะมาแทนที่โมซาลาห์เขาก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้น มูเซล่าเคยมีข่าวผูกพันกับลิเวอร์พูลมาก่อนแต่ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่อยากย้ายทีมเร็วนี้นอกจากนี้แล้วเขายังไม่ได้ลงเล่นในตำแหน่งเดียวกับโมซาลาห์เสียทีเดียวดาวเตะทีมชาติเยอรมันในวัย 21 ปีทำได้ 20 ประตูให้กับทีมในฤดูกาลที่แล้วมักจะเล่นเป็นกองกลางตัวรุกและแม้ว่าเขาจะเล่นริมเส้นได้โมเซล่าถนัดเท้าขวาเก่งเลี้ยงบอลหลบคนและเทคนิคของเขาไม่เป็นรองใครในรุ่นเดียวกันอย่างไรก็ตามแม้ว่าโมเซล่าจะเป็นการสำนักที่ดีและแพงสำหรับลิเวอร์พูลแต่เขาก็ไม่ใช่ตัวตายตัวแทนของโมซาลาห์สักทีเดียว เชฟฟันเดอร์เบิร์กกองหลังลิเวอร์พูลต้องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ตั้งการความสนใจจากสโมสรในลีกฮอลแลนด์อย่างพีวีไฮเฟนที่ได้ยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเชฟฟันเดอร์เบิร์กซึ่งได้แสดงความต้องการที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนหลังจากกรอบสัญญายืมตัวกับไมล์05เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ล่าสุดนะครับพีวีไฮโอเฟนนะครับกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับเชฟฟานเดนเบิร์กแต่ก็ไม่ใช่ในราคา 20 ล้านยูโรตามที่ลิเวอร์พูลเรียกร้องเนื่องจากโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริงในทีมชุดใหญ่ของเชฟฟานเดนเบิร์กนั้นน้อยมากในฤดูกาลหน้าฟานเดนเบิร์กจึงต้องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงฤดูร้อนนี้เลยโดยมีพีวีไฮเฟน ซึ่งเป็นแชมป์ลีกฮอลแลนด์ให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขา ฟานเดนเบิร์กเหลือสัญญาอีกเพียงแค่2 ปีกับลิเวอร์พูลและเขาคิดว่าลิเวอร์พูลเรียกค่าตัวของเขาสูงจนเกินไปทำให้ทีมอื่นสนใจอยากจะคว้าตัวไปร่วมทีม เกิดความยากลำบากความสนใจจากพีวีไฮเฟนทำให้เขาตัดสินใจที่จะย้ายออกและได้แสดงเจตจำนงให้กับลิเวอร์พูลได้ทราบถึงความต้องการของเขานี้แล้วตั้งแต่การย้ายเข้ามาร่วมสโมสรฟันเดอร์เบิร์กถูกปล่อยยืมตัวอยู่เสมอและไม่สามารถแทรกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ลิเวอร์พูลมีตัวเลือกในตำแหน่งกองหลังตัวกลางหลายคนเช่นเวอร์จิล ฟานไดค์ อิบราฮิมา โกนาเต้ โจโกเมสและจาเรลคอนซานั่นทำให้ฟันเดอร์เบิร์กอยู่ลำดับท้ายๆและยากมากที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริง คาดว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับกองหลังตัวกลางคนใหม่ในช่วงฤดูร้อนนี้ด้วย และตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเลนี่โยโรของเลวซึ่งทำให้ฟานเดอร์เบิร์กยิ่งยากที่จะได้ลงเล่น การย้ายออกจากสโมสรเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับอาชีพการค้าแข้งของฟานเดอร์เบิร์กณตอนนี้และลิเวอร์พูลควรที่จะขายเขาเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในการซื้อขายนักเตะในช่วงฤดูร้อนนี้ ลิเวอร์พูลยังไม่ได้เริ่มต้นการซื้อขายนักเตะภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตเลยแต่คาดกันว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญากับนักเตะในตำแหน่งกองกลางและกองหลังในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะนี้นะฮะ ฮือฮาฟาเบียน ออตเตอร์นะครับปฏิวัติการฝึกซ้อมผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลด้วยเทคนิคสุดล้ำ แฟนๆลิเวอร์พูลต่างฮือฮากับภาพการฝึกซ้อมผู้รักษาประตูสุดแปลกตาภายใต้การนำทัพโค้ชคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตและฟาเบียน ออตเตอร์โค้ชผู้รักษาประตูที่มีการใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้รักษาประตูให้ถึงขีดสุดในการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้นะครับฟาเบียน โมเชกผู้รักษาประตูดาวรุ่งในวัย 20 ปีของลิเวอร์พูลได้สวมใส่หูฟังตัดเสียงรบกวนและแว่นตา Silent Vision ซึ่งจำกัดการมองเห็นทางด้านข้างทำให้ผู้รักษาประตูโฟกัสไปที่ลูกบอลได้อย่างเต็มที่โดยเทคนิคนี้มีจุดประสงค์เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อตาและพัฒนาปฏิกิริยาตอบสนองให้รวดเร็วขึ้น โดยโค้ชออตเตอร์เชื่อว่าการฝึกซ้อมรูปแบบใหม่นี้จะช่วยให้ผู้รักษาประตูสามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วในสถานการณ์ที่กดดันซึ่งก็เป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งในการแข่งขันฟุตบอลระดับสูงแฟนๆสามารถรับชมบรรยากาศการฝึกซ้อมสุดล้ำนี้ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างพร้อมกับติดตามผลงานของฟาเบียน สโมเชกผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่น่าจับตามองคนนี้ได้ต่อไปเรียกได้ว่าการซ้อมแบบสุดล้ำทันสมัยจริงๆนะฮะยอดเยี่ยมนะฮะในยุคใหม่ของเราอาร์เนอร์ สล็อต ด่วนซาดิโอ มาเน่ปีกจอมพลิ้วชาวเซเนกัลอาจสร้างความฮือฮาด้วยการหวนคืนสู่ถิ่นเก่าเรดบูลซัลซ์บวร์กสโมสรดังในออสเตรียที่เคยแจ้งเกิดกับเขาสู่วงการฟุตบอลในยุโรปแม้ว่าปัจจุบันมาเน่ยังเหลือสัญญากับอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดิอาระเบียยาวเป็นจนถึงปี 2026 แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายพร้อมที่จะแยกทางกันในช่วงซัมเมอร์นี้ การย้ายทีมครั้งนี้จะทำให้มาเน่ได้กลับมาร่วมงานกับเป๊ปลินเดอร์อีกครั้งซึ่งปัจจุบันเป็นผู้จัดการทีมของเรดบูลซัลซ์บวร์กทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาแล้วนะครับและประสบความสำเร็จสมัยที่ลินเดอร์เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเจอร์เก้นคล็อปที่ลิเวอร์พูลมาเน่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองสมัยค้าแข่งกับเรดบูลซัลซ์บวร์กเมื่อระหว่างปี 2012 ถึง 2014 โดยมาเน่ยิงไป 45 ลูกจาก 87 เกมก่อนจะย้ายไปที่เซาท์แฮมป์ตันและกลายเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลในเวลาต่อมา แม้อัลนาเซอร์นะครับเพิ่งจะคว้าตัวมาเน่มาร่วมทีมเมื่อต้นปีที่ผ่านมาแต่สถานการณ์ภายในทีมเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วทำให้มีโอกาสที่มาเน่จะได้ย้ายออกจากทีมก่อนกำหนดและกลับคืนสู่อ้อมอกเรดบูลซัลซ์บวร์กอีกครั้งจึงมีความเป็นไปได้สูงและจะเป็นการกลับมาสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลอีกครั้งและก็จะได้ร่วมงานกับเป๊ปลินเดอร์อดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่ตอนนี้รับบทเป็นผู้จัดการทีมของเรดบูลซัลซ์บวร์ก ด่วนลิเวอร์พูลยังไม่เร่งเสริมทัพมิดฟิลด์ตัวรับเพื่อหวังให้ดาวรุ่งพิสูจน์ตัวเองก่อน ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับรายงานมาว่าสื่อท้องถิ่นประจำเมืองลิเวอร์พูลว่าหงแดงลิเวอร์พูลยังมีแผนที่จะเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางตัวรับหรือมิดฟิลด์หมายเลข 6 ในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมต้องการให้สเตฟานบาเซติกและเทเลอร์มอร์ตันสองดาวรุ่งพุ่งแรงของทีมได้พิสูจน์ตัวเองในช่วงปรีซีซั่นนี้ก่อนนะครับ โดยเฉพาะบาเซติกที่ได้รับการคาดหมายว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมในฤดูกาลหน้าหลังจากที่เจ้าตัวหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้ง นอกจากนี้แล้วอาร์เนอร์สล็อตยังเชื่อว่าวาตารุเอนโดกองกลางตัวรับชาวญี่ปุ่นยังคงสามารถทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้ได้เป็นอย่างดีโดยจะมีบาสติกและมอร์ตันเป็นคู่แข่งแย่งตำแหน่งตัวจริง อย่างไรก็ตามหากบาสติกและมอร์ตันไม่สามารถทำผลงานได้ตามที่คาดหวังกันเอาไว้ในช่วงปรีซีซั่นลิเวอร์พูลอาจจะต้องพิจารณาคว้าตัวกองกลางตัวรับคนใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้ลิเวอร์พูลเพิ่งจะคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลสองกองกลางตัวรุกเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ ในการฝึกซ้อมปรีซีซั่นล่าสุดของทีมลิเวอร์พูลนั้นมี session หนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากนั่นก็คือการฝึกซ้อมผู้รักษาประตูฟาเวียงออกเตอร์หัวหน้าโค้ชผู้รักษาประตูคนใหม่ของทีมหงส์แดงซึ่งในการฝึกซ้อมนี้ออสเตอร์ได้ให้ผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูนั้นได้ทำการใส่แว่นดำที่ถูกเรียกว่า Surveillance Version ที่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการพัฒนาเรื่องของการโฟกัสฟุตบอลมากขึ้นและยังมีการใส่หูฟังเพื่อตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกไปอีกและสิ่งเหล่านั้นสามารถฝึกซ้อมในเรื่องของปฏิกิริยาได้ดีด้วย ใน session นี้ดูเหมือนว่าออสเตอร์จะมุ่งเน้นไปที่การตัดเสียงรบกวนและทำให้การมองเห็นมีประสิทธิภาพที่ลดลงเพื่อให้ผู้รักษาประตูของทีมนั้นได้มีการแสดงทักษะและความสามารถของตัวเองออกมาได้มากยิ่งขึ้นและเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ว่าคนไหนนั้นมีปฏิกิริยาแบบไหนและเหมาะสมกับการฝึกซ้อมในแบบใด และยังสามารถออกแบบการฝึกซ้อมใหม่ให้เหมาะสมกับผู้รักษาประตูคนนั้นอีกด้วย การได้นำอุปกรณ์เข้ามาใช้กับผู้รักษาประตูก็ทำให้ผู้รักษาประตูมีการพัฒนามากขึ้นในเชิงของการโฟกัสและปฏิกิริยาให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อาร์เนอร์สล็อตยังต้องร้องว้าว อาร์เนอร์สล็อตประทับใจกับแข้งพลังหนุ่มของลิเวอร์พูลหลังคุมทีมฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นครั้งแรก อาร์เนอร์สล็อตหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ของลิเวอร์พูลเปิดเผยถึงความรู้สึกประทับใจหลังคุมทีมฝึกซ้อมปรีซีซั่นครั้งแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกลุ่มนักเตะดาวรุ่งที่มีอายุต่ำกว่า 21 ปีซึ่งนั่นทำให้เห็นถึงพลังงานความกระตือรือร้นในการเพรสซิ่งและการเล่นเกมโต้กลับรวดเร็ว นักเตะที่นี่ส่วนใหญ่ยังเด็กมากแต่ผมต้องขอชื่นชมพวกเขาเลยว่าเต็มไปด้วยพลังงานพวกเขาชอบที่จะไล่บอลและตอบโต้กลับซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีมากๆอาร์เนอร์ สล็อตกล่าว กุนซือชาวฮอลแลนด์ยังเปิดเผยอีกว่าเจอร์เก้นคล็อปและเปเปลินเดอร์อดีตผู้จัดการทีมและผู้ช่วยได้บอกกับเขาเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าเขา